กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี Marisa Clinic Miracle Face Miracle Life หน้าเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
ผมสวยด้วย Harris ผมสวยวันนี้ที่ Line @Harris Shopee และ Eve and Boy ทุกสาขา ผมสวยด้วย Harris
เนตรเฉลียง อะไรจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ตอนนี้แหนนะจ๊ะมาอยู่ที่ bookshop นะคะ ชื่อว่า World at the Corner ซึ่งอยู่ที่เสาชิงช้านะคะ ซอยมหรรณพ1นะคะ แต่ว่าเรื่องราวความเป็นมาของ bookshop แห่งนี้นะคะ จะเป็นยังไงและใครเป็นเจ้าของมีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ เดี๋ยวแหนนะจ๊ะจะพาไปเน่เฉลียงอะไรจ๊ะด้วยกันค่ะ คนที่เนี่ยนะจ๊ะพูดถึงคือคนนี้เลยค่ะพี่นัทประกอบสันติสุขของเรานะคะพี่นัทเปลี่ยนแปลงแบบทุกคนจะแบบเอ้ยจากช่างถ่ายภาพใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮะ
ที่แบบว่าโอ้โหแบบไม่ต้องพูดถึงชื่อเสียงนะคะ
ฮะ
ไม่มีใครไม่รู้จักถ้าบอกว่าช่างภาพนัททุกคนต้องบอกว่านัทประกอบต้องต่อท้ายเลย Royal Mum
เออ นัด ประกอบนัดประกอบ Royal Mum เนี่ย
นัทประกอบคะจริงๆแล้วเนี่ยพี่นัทเข้ามาในวงการถ่ายภาพถ่ายรูปทั่วไปดันนิตยสารเอ่ยหรือถ่ายภาพในหนังโฆษณาอยากจะถามว่าทำมากี่ปีแล้ว
ฮะ ฮะ เป็นสไตลิสต์มาก่อน8ปี แล้วก็ไปเรียนถ่ายรูปกลับมาถ่ายรูปนี่ได้ประมาณน่าจะ26ปีก็อยู่กับแฟชั่นไทยนี่ก็น่าจะ30กว่าปีแล้ว
เอาอย่างนี้ตอนที่เป็นสไตลิสต์เนี่ยก็คือทั่วๆไป
ไม่ทั่วไปเป็นตอนนั้นเนี่ยไม่มีสไตลิสต์ฟรีแลนซ์ตอนนั้นมันนานมากเลยมัน 30กว่าปีอยู่กับแพรวสุดสัปดาห์
ไหม แล้วอยู่กับอะไร อยู่กับแพรวสุด
8ปีฮะ
พี่นัทก็จะมีผลงานเยอะเรียกว่าออกมาแบบคือทั้งสไตลิสต์ด้วยอะไรด้วยเรามีความรู้ที่ว่าเราจะมาจะจัด ได้ setting ได้ว่า
ใช่คือ
ใครใส่ยังไงสวยด้วย
สมัยก่อนคนที่ว่ากลัวทำงานด้วยเนี่ยก็เพราะว่าพอตอนที่ผมมาเป็นช่างภาพแล้วอ่ะเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะเรามีชื่อเสียงด้านสไตลิสต์มาก่อนเขาก็จะไม่กล้าว่าเอ๊ะมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่อะไรอย่างเงี้ย
คือสไตลิสต์จริงๆกลัวมากกว่านางแบบสไตลิสต์ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าความรู้ที่สะสมมานาน8ปี
เออสไตลิสต์มากกลัวมากกว่านางแบบ
แล้วก็เลื่อนระดับมาถึงว่าเป็นช่างภาพ
ฮะ
และเป็นช่างภาพที่เป็นมือหนึ่งมือโปรและมือฉมัง ถูกไหมคะ
ก็หาตอนคือตอนนั้นน่ะเรากลับมาไฟแรงก็อยากทำนู่นอยากทำนี่อะไรเงี้ยค่ะใช้ แหกกฎเขาเมื่อก่อนนี่ก็ไม่ค่อยมีช่างภาพแฟชั่นที่ใช้ไฟหนังอะไรเงี้ยเราก็เอาไฟหนังมาถ่ายเอา HMI มาถ่ายเอาอะไรมาถ่าย
ก่อนที่จะพอเป็นสไตลิสต์เสร็จแล้วทำไมอยู่ดีๆ ไป ท่องเที่ยวก่อนใช่ไหม
ก็คือเป็นสไตลิสต์เนี่ย
เล่าสิอ่ะ
เป็นสไตลิสต์เนี่ยตอนเป็นสไตลิสต์เราก็ตอนนั้นเด็กนะฮะเที่ยวทุกคืน
โอ้สาวปาร์ตี้
เที่ยวทุกคืนบางทีมันก็รู้สึกว่ามันตันอะคือมันเหมือนกับว่าตอนนั้นโลกเนี่ยยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะเราก็รู้สึกเหมือนว่าเราก็แบบว่าเหมือนแบบพอเราไปเที่ยวทุกคืนเราก็เจอคนเดิมๆคุยกันเรื่องเดิมๆเพราะมันก็เจอกันแค่เนี้ยวงการมันจะไม่กว้างมากสมัยก่อนถูกต้องอะไรอย่างนั้นน่ะ
เออ เออเออ เออ เมาเสร็จกลับบ้านนอนหลับตื่นมานะ
แล้วพรุ่งนี้เช้าก็เมาเหมือนเดิมพูดกันเรื่องเดิมก็ตอนนั้นมันมีหนังสือไอ้The
เมา
Face ID ดังมากเราก็อยากจะรู้ว่าทำไมมันคิดไอ้สิ่งนี้ไอ้แฟชั่นแบบนี้ขึ้นมาได้
อืม
ทำไมเราคิดไม่ได้ถ้าเราจะคิดตอนนั้นก็มีความคิดนะฮะว่า มันต้องคิดขึ้นมาจากสภาพสังคมเราต้องไปดูซิว่ามันอยู่ยังไงกินยังไงเมายังไงก็เลยไปอังกฤษนะแล้วก็ไปเรียนถ่ายรูปมาแล้วก็กลับมา
เที่ยวก่อนหมายถึงเรียน
ไม่เที่ยวเลย
กลับเข้ามาปุ๊บเปลี่ยนโฉมเลยจาก คุณนัท
สไตลิสต์
ประกอบสไตลิสต์กลายเป็นคุณนัทช่างภาพ
ช่างภาพช่วงแรกๆเป็นอย่างนี้ช่วงแรกจะเป็นแบบเข้าไปยุ่งไปแจ๋กับเขาหมดเลยนะจะอย่างนั้นจะอย่างนี้จะอย่างนั้นแล้วตอนหลังก็รู้สึกว่านี่ฉันแจ๋เกินไปบางทีเราควรจะปล่อยให้คนอื่นเขาทำงานตัวเองด้วยตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตอนหลังๆก็เริ่มปล่อยค่ะ
โอ้โอ้ เออเออ
แต่ก่อนจะปล่อยก็ต้องมีการเขา
คุยกันก่อน
ยอมรับกันก่อน คุยกันก่อนนะไม่เคยทำงานโดยไม่คุย
คืออันนี้เข้าใจนะเพราะว่า โดยทั่วๆไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหนื่อยตลอดชีวิตเพราะทำเอง
ใช
ใครทำไม่ถูกใจ
่ ใครทำไม่ถูกใจบางทีเราต้องปล่อยบ้าง
ทำอะไร แต่จริงๆก็ปล่อยไม่ได้เพราะว่ามันไม่ถูกใจ
ก็ ตบตบตะล่อมตะล่อมอะไรเงี้ยแต่มันก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งกว่าเขาจะเลิกกลัวอะไรเงี้ยมันก็มีชื่อเสียงเรื่องอารมณ์อะไรอย่างงี้อีกอ่ะคือไม่ใช่อีโก้นะคือว่าไม่ใช่เลย
เออ ไม่ใช่รู้ ไม่ตัวเองรู้ว่าอะไรไหมตัวเป็นคนเร็วเป็นเร็วแล้วไวหัวจะไวมาก
เร็ว ฮะ ฮะ
และคนอื่นทำอะไรถึงไม่ถูกใจไง มันจะผิดไปทุกอย่าง
เออ ไม่เพราะคุณรู้แล้วไงว่า มันจะต้องทำอะไรและทำอะไรไปถึงไหนใช
เราทำการบ้านมาก่อนไงแล้วเราก็จะคิดว่าเด็กสมัยใหม่ทำไมไม่เป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ไม่การเรียนรู้มาทำการบ้าน
่ ไม่ทำกันบ้าน
มันก็กลายเป็นเหมือนเราเนี่ยภาพออกมาเนี่ยคือเราไม่ใช่นักสร้างภาพ
ใช่
เราเป็นนักถ่ายภาพเราไม่ใช่นักสร้างภาพเราจะไม่มีแบบนะหวานนิดหน่อยแต่จะไม่มี
เราเป็นอย่างนี้ <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี
พูดยังไงพูดยังไงแต่เราจบ
จบฮะจบ
เราโกรธแต่เราจบเวลาถ้ามีนัดประกอบสันติสุขสมชื่อคือนัดประกอบพร้อมจะพร้อม
อ่า <chuckles>
นิตยสารใหม่ๆหรือเป็นพวกหนังสือตาม department store นะ
ฮ่า
ที่เป็นแบบเหมือนแฟชั่นตามต่างๆเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
เขาก็จะมา เหมาหมด พี่นัทเหมาหมด
อ่าก็ตอนนั้นก็เยอะเหมือนกันนะฮะ
พี่นัทเหมาหมดเลยนะ
ฮะ
Emporium Empotier
อ่า
เปิดไปเถอะค่ะมันเป็นภาพที่ว่าพอถ่ายปั๊บเราดูปุ๊บไม่ต้องบอกว่าใครถ่าย
<chuckles>
นั่นว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งนะคะว่ามันเป็น
ฮะ
signature อ่ะวันเวลาผ่านไป
ฮะ
อะไรดลจิตใจที่ว่า ฉันก็ยังมีอาชีพเดิมอยู่เป็นหลักนะคะเรื่องถ่ายภาพแต่ตอนนี้ฉันกำลังทำเรื่องหนังสือในความฝันของฉัน
ฮะ ฮะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือตอนแรกอะได้บ้านหลังนี้มาเราเช่ามาแบบ เช่าไว้ทำออฟฟิศแล้วก็บ้านน่ะน่ารักมากแล้วผมก็ ทำออฟฟิศไปเนี่ยก็จัดห้องไปเป็นห้องหนังสือตัวเองอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็มาทุกคนก็จะบอกว่าน่ารักจังเลยงี้งี้
อ๋อ ใช่บ้านน่ารักน่าอยู่
แล้วตัวเองเนี่ยฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วเป็นคนชอบหนังสือพอเราเจอหนังสือสวยๆหรือหนังสืออุ้ยเล่มนี้ที่เราเคยอ่านแล้วมันเป็นบุ๊กขึ้นมาเป็นหน้าตาสวยๆเราก็จะชอบ
เก็บ
เก็บ
เหมือนกันเลยนะเด็กๆอ่ะสกุลไทยอ่ะ
อืม อ่า
แต่งชุดเสื้อผ้าสวย
ฮะ
เวลาจะไปซื้อของ
รู้สึกดีๆนะคะ
พวกผลไม้อ่ะ
มันเขียนดีฮะ
ผลไม้อ่ะ
ฮะ
ต้องไปซีกับคนขายผลไม้แล้วเลือกเอาที่เป็นปก
<laughs>
แล้วเราก็มารีดกรีด่
ใช่ใช
ดู
เสร็จแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งก็คือซื้อหนังสือแบบไปงานสัปดาห์หนังสืออย่างเงี้ยซื้อหนังสือกลับมาแล้วก็หนังสือเนี่ยวางอยู่3ตั้งใหญ่สูงสูงอย่างนี้เลยแล้วเราก็อ่านไม่หมดหรอกแต่อยากได้แล้วมันได้แล้วแค่จับเราก็มีความสุขแล้ว
โถ
ก็เลยคิดในใจว่าแหมถ้าแก่ๆแล้วเราคงถ่ายรูปไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ยกกล้องไม่ไหว
เราก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรดี
<laughs> เออ
ก็เลยคุยกับพี่ก้อยพี่ก้อยก็เป็นคนชอบพี่สาวอะค่ะ
นอนหนังสือเหมือนกัน
ก็ชอบอ่านหนังสือมากมากกว่าผมอีกอ่านเยอะกว่าผมอีกผมก็คุยกันแล้วเขาก็มีความคิดอย่างเดียวกันว่าอยากเปิดร้านหนังสือโอเค
เหรอ จนวันหนึ่งผ่านไปสั่งหนังสือเข้ามาขายเองเลยจ้า
<laughs>
จากคนที่ ชอบอ่านหนังสือตอนนี้ไม่ใช่ชอบอ่านอยู่แล้วเลยอาศัยในความที่ชอบอ่านอ่านฟรีค่ะเอาหนังสือมาเลยสั่งเข้ามา
ค่ะ <laughs> ก็สั่งเข้ามา
ทำไมถึงเกิดอันนี้ขึ้นมาเพราะอะไรอันดับแรก
ก็นี่แหละค่ะก็คือเกิดจากที่คิดว่าเออเรามาทำร้านหนังสือกันดีกว่าเพราะว่าสถานที่ก็มีอยู่คือเราเช่าที่นี่
พี่ก้อยใช่ไหมคุยกับพี่ก้อย
ใช่ก็คุยกับพี่ก้อยว่าเรามาทำร้านหนังสือกันดีกว่าพอจะเปิดปุ๊บก็ไปแฟร์ทีนี้แฟร์ไหนที่ยังมีอยู่ตอนนั้น
อาจจะตอนนั้นที่ไหน
เมืองจีนก็ไปเมืองจีน
โอ้โหไปเลย
น่ารักมากแล้วก็ได้คนช่วยเหลือดีมากได้นามบัตรได้ทุกสิ่งอย่างดี
จับพลัดจับผลู
ฮะ
นะคะทั้งเวลาไปต่างประเทศก็ได้ถ่ายรูปในตามสไตล์ที่ตัวเองชอบยังออกมาเป็นโปสการ์ด
ฮะ
นะคะที่เราจะมีวางขายด้วย
มีวางขายด้วยฮะ
ค่ะหนังสือเล่มไหนที่ตัวเองโปรดที่สุดที่ไม่มีทางจะลืมเลยแล้วไม่ละสายตาเลย
โอ้ย ด็อกเตอร์ดูลิตเติ้ลชอบมากคือชอบอะไรที่เป็นแฟนตาซีแฟนตาซี
ใครคิดว่าจะหาหนังสือเล่มไหนติดต่อทางพี่นัทได้เลย
คือความที่ว่าเราเนี่ยเป็นร้านหนังสือเล็กๆ แล้วก็เรียกว่า independent bookstore อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีคอลเลกชันที่เราเลือกมาอย่างที่เราชอบผมกับพี่สาวเนี่ยชอบเดินทางเราก็ชอบอ่านกันคนละแบบหน่อยพี่ก้อยก็เลือกอย่างที่เขาชอบผมก็เลือกอย่างที่ผมชอบแต่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการเดินทางหรือเกี่ยวกับนักเขียนจากประเทศต่างๆนักเขียนจาก
อ๋อ
อียิปต์นักเขียนจากโคลัมเบียนักเขียนอินเดียนักเขียนรัสเซียคือจากประเทศต่างๆทั่วโลกเงี้ยฮะก็จะพยายามหานักเขียนเหล่านั้นนี่คือความพิเศษของร้านเราอะนะฮะคือเราก็จะถ้าเกิดมีใครสนใจอยากอ่านหนังสือหรือหนังสือ Coffee Table อะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับอาร์ตของทั่วโลกอะไรเงี้ยก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวเราถ้าเราหาให้ได้เราจะรีบหาให้อะไรเงี้ยฮะเอามี
อ๋อ
cookbook ด้วย cookbook ก็มีทุกชาติเลยนะ
เหรอ
Cookbook มีทุกชาติพม่ายังมีเลย
อ้าว สนใจ cookbook ก็มาดูได้จะมีหนังสือให้ดูตัวอย่างใช่ไหมคะ
อ๋อ มีค่ะมี
คือซื้อกลับไปได้เลยไหม
ซื้อกลับไปได้เลยซื้อกลับไปได้เลย
มาเลือกชี้ห่อว่าจะเอาอะไร
ใช่
นะคะว่าจะเอาเล่มไหนจะอะไรถ้าชอบก็สั่งเลยหรือว่าถ้ามีแล้วก็ขายไปเลย
ใช่ประมาณนั้น ค่ะ ใช่ ใช
นะคะก็จะมีของต่างๆที่เราเห็นแล้วว่าของพี่นัทมีเยอะมากมีพวกกระเป๋าที่เรา
่ <chuckles>
ไปพี่นัทไปประเทศต่างๆดูแล้วชอบใจก็ซื้อมา
ค่ะ คือพี่ก้อยเนี่ยเขาเป็นคนชอบ สมาคมสตรี เวลาไปที่เมืองไหนก็ตามเนี่ยเราต้องไปหาสมาคมสตรีเพราะว่า
เหรอ
เออสมาคม
อุ้ยตายแล้วดีจังเลยเก๋จะเอามั่ง
ก็คือเป็นสมาคมสตรีเขาก็จะซุกซ่อนอยู่นะฮะแต่เราต้องหา
ได้ของดี
พอเราเจอเนี่ยก็จะได้ของที่แบบว่าเหมือนเขาทำมือทำเองเป็นแบบเหมือนเราพี่ก้อยก็ชอบส่งเสริม
ใช่ เหมือนบรรศิลปาชีพอะนะ
อะไรอารมณ์นั้นนะฮะก็ซื้อกันมาเต็มเลยแล้วก็เนี่ยก็เออเอามาวางไว้เผื่อใครชอบก็ใช่
มาวางไว้ใครชอบก็เอาไปก็สอยกันไป
ใช่ครับ
นี่พี่นัทก็พูดถึงพี่ก้อยมาเยอะมากแล้วเดี๋ยวเราไปเดินไปเจอพี่ก้อยเนี่ยมันจะให้เขาเมามอยมั่ง
ฮะ ได้เลย ควรจะ ควรจะ
ไออันแรกตรงนี้อยู่เป็นมุมอะไรก่อนมุมอะไร
อันเนี้ยเป็นเหมือน reception ก็คือว่าคนจ่ายเงินมาจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยคือใจอะผมอะบอกแล้วว่าอยากให้ทำร้านเนี้ยให้เป็น
อ๋อ
sanctuary ของตัวเองให้ตัวเองอยู่ตอนแก่มันก็ต้องมีมุมให้ตัวเองได้นั่งได้นอนได้สบายอยู่ในร้าน
คือคุมเงินละคุมเงินละพูดง่ายๆคุมเงินละ
ก็เลยเนี่ยนั่งข้างหลังเป็นแบบว่า reception พอดีอะเอาโคมไฟหนังสือนี่ซื้อมาจากญี่ปุ่น
อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ งั้นเอาใหม่
ก็เนี่ยเราอะไรที่เกี่ยวกับหนังสือเราก็จะพยายามหามาอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นร้านหนังสือมีแม้กระทั่งพระพิฆเนศ อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยฮะอ๋อ
อุ๊ยโอ้เหรออันนี้ไม่เคยเห็นปางนี้เลยเนาะ
เออไม่เคยเห็นเหมือนกันเพิ่งเคยเห็นเนี่ยก็เลยเออเหมาะกับร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยซื้อมา
โอ้ ใช่ใช่ เรียกว่าอะไรที่มันบอกกับร้านเราก็ชี้ห่อชี้ห่อมาหมดนะ
ก็ซื้อมาค่ะ
โอ้ดูรูปดูแววตาสิ
ใช
โอ่
อันนี้คุณก้อยถ่าย
้ ช่างมีความสุขนี่นางเกิดมาฆ่านะเกิดมาฆ่าน้องชาย
เออ อะไรนะ <laughs> ก็นี่ไงก็คือน้องชายไม่ว่างก็จ้างพี่สาวได้
เอาได้ พี่ก้อยขาสวัสดีค่ะ
<laughs>
นี่เมาส์มอยพูดอะไรคุยอะไรนะคะก็จะมีแต่พี่ก้อยพี่ก้อยพี่ก้อยตลอดเวลาก็อย่างตรงนี้อย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้เขาคุมเงิน
เหรอ
โอ้ผมมาทำอะไรไม่เป็นเลยเรื่องเงิน
อ๋อตรง นี่ปรากฏว่าตรงนั้นเป็นที่ของเขา
จะในที่สุดแล้ว
นี่น่าจะเหมือนแหนนะ
ฮะ
คือจบอักษรเหมือนกัน
เออ
เวลาซื้อของเพื่อนชอบถามว่าทำไมแกไม่นับเงินทอนเลยฉันนับฉันก็อายเขานานมากนับนิ้ว
ทำอะไรเป็น
เอ้าหน่วยสิบร้อยพันนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่เวลาพูด
เออ
ยังเป็นอยู่เลยเดี๋ยวนี้
กับใครนะเคยไหมไปพูดกับใครเรื่องเงินน่ะหน่วยผิดหมดเลยอ่ะ
ใช่
นี่ยังเถียง
เป็นหมื่นเป็นพันเหมือนกัน
ยังเถียงกันเลยบางทีแบบเถียงกันแล้วผิดทั้งคู่
เหรอ
อืม
อ่ะทีนี้ห้องนี้เป็นห้องอะไรคะห้องนี้หนังสืออะไรบ้างอ่ะ
ตู้เนี้ยจะเป็น fiction กับ non-fiction
คืออะไรคะไม่เข้าใจค่ะ
ก็คือนวนิยายแล้วก็เรื่องจริง คือเป็นบันทึกเรื่องจริง
อ๋อประวัติศาสตร์เรื่องจริงอันนี้เป็นบรรลักษ์ได้
บันทึกเรื่องจริง
บรรลักษ์ห้องสมุดมุมนี้อะไรคะ
อันนี้เหรอฮะตรงนี้มันก็จะเป็นหนังสือที่เราเพิ่งได้มาใหม่ ฮะเราก็จะเอามานำเสนอให้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือข้อดีเนี่ย
อ๋อ
ผมคิดว่าหลายคนเขาก็จะพูดแบบนี้นะคือข้อดีของ Independent Bookstore เนี่ยก็คือว่าเวลาเข้ามาแล้วว่าหนังสือมันไม่เยอะมากซะจนเลือกไม่ถูก
เลยใช่ห้องสมุดไม่ไหว
มันแล้วหนังสือเราอาจจะไม่ได้มีทุกเล่มแต่มันก็จะมีเล่มที่เป็นสไตล์ที่ถ้าคนชอบสไตล์แบบนี้มาก็จะได้อย่างที่ต้องการเราก็ดึงออกมาจากตรงนั้น
ดึงไปอ่าน
ว่าเข้มข้นแล้วว่านั่นแล้ว
แล้วมานั่งอ่าน
เราก็ดึงก็มานั่งลองอ่านดูได้ว่าชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในอนาคตนะคะอย่าลืมทำกาแฟ เพราะตอนนี้เขากำลังนิยมกาแฟ
<laughs> เดี๋ยวจะได้
น้ำอะไรก็ได้ที่แบบว่าจิบน้ำชงน้ำชาชงตอนแรกชงไม่กันน้ำชากับน้ำชา
<laughs>
ฝากร้านหนังสือนี่หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงอะไร อยู่ที่ไหนมายังไงอะ
คือร้าน World at the Corner เนี่ยนะครับอยู่ตรงถนนมหรรณพตรงกับศาลเจ้าพ่อเสือใกล้ๆมนนมสดเป็นบ้านไม้สีสีแล้วก็รั้วสีขาวหาไม่ยากเลยครับเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ 10 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่ง
เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะที่สนใจได้หนังสือก็มาดูก่อนว่าเป็นยังไงเพราะว่าเขาขึ้นชื่อว่าเขาเป็น
ได้ฮะ
bookshop independent เหมือนพวกเรานะคะเราก็
<laughs>
independent
Independent
เป็นไงคะ นอนหนังสือสายอาร์ตสายแฟร์กรี๊ดคอแตกกันไหมคะ มุมใหม่พิกัดเสาชิงช้า มีเพื่อนชวนเพื่อน มีแฟนชวนแฟน มาตำหนังสือน่าอ่านของคุณนัทกันค่ะ บันเทิงแน่นอน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกริบกับแหนนะจ๊ะมึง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 
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกทุกสัปดาห์ก็กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ